สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำคาเฟ่บรรยากาศสวนป่าดงดิบนะครับร้านนี้ชื่อชลธารตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับวิ่งเส้นถนนมาลัยแมนประมาณกมที่ 19 นะครับขับเลยปั๊มปตทมานิดนึงจะเจอป้ายร้านอาหารชลธารเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลียบคลองชลประทานนะครับขับเข้ามาไม่ไกลก็จะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือ เข้ามาจะเจอลานจอดรถกว้างขวาง ร้านเขาจะมี 2 โซนนะครับโซนสวนอาหารข้างหน้าจะเปิดช่วงเย็นๆนะครับมีดนตรีสด แต่ที่เป็นไฮไลท์เลยคือตรงนี้ครับนี่คือสวนป่าดิบชื้นที่เป็นทางเดินผ่านไปที่โซนคาเฟ่บรรยากาศเหมือนเราเข้ามาอยู่ในป่าจริง ๆ เลยนะครับมีต้นไม้หนาแน่นสวยงาม โดยเฉพาะพวกมอสพวกเฟิร์นต่างๆ มองไปทางไหนก็เจอแต่สีเขียวสบายตา มีน้ำตกมีลำธารบรรยากาศเย็นสบายมาก เพราะว่าเขามีการพ่นละอองน้ำทั้งวันนะครับมีปลาคาร์ฟสีสันฉูดฉาดว่ายมาให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆ เดินเพลินจนลืมหิวไปเลยครับตัวคาเฟ่จะอยู่ด้านในสุดเลยคือเรียกได้ว่าต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไปนะครับช่วงนี้เขาก็จะแต่งเป็นธีมคริสต์มาสในนี้เป็นห้องแอร์เย็นสบายแต่ว่าเราชอบความเป็นธรรมชาติก็เลยขอออกมานั่งข้างนอก เมนูอาหารก็จะมีหลากหลายนะครับเน้นเป็นอาหารไทยๆเมนูที่เราคุ้นเคยกันแหละแต่ว่าเสิร์ฟมาในสไตล์สวนอาหารเลยก็คือมาแบบจานใหญ่ๆนะครับปลาก็มาแบบทั้งตัวเลย เริ่มกันที่เมนูแกงส้มแป๊ะซะที่เขาจะใช้ปลาช่อนตัวใหญ่เอามาทอดทั้งตัวจนเหลืองกรอบ วางบนหม้อไฟโปะด้วยยอดผักกระเฉดแล้วก็ราดด้วยน้ำแกงส้มที่มีไหลบัวดอกแคแล้วก็แครอทหม้อนี้ราคา 320 บาทครับแกงส้มอร่อยมากเป็นรสชาติแกงส้มที่เข้มข้นเปรี้ยวเค็มหวานใครชอบกินแกงส้มอย่าลืมสั่งนะเมนูต่อมาเป็นส้มตำปลาทับทิมทอดนะครับปลาทับทิมที่นี่ก็สามารถทำได้หลากหลายเมนู วันนี้เราสั่งเป็นส้มตำนะครับปลาทับทิมเลาะก้างหั่นเป็นชิ้นแล้วเอามาทอด แล้วก็ตำส้มตำไทยราดลงไปนะครับจานนี้ราคา 300 บาท ได้ปลาทับทิมตัวใหญ่เลย แล้วก็ส้มตำราดมาพูนๆจานแบบนี้เลยครับต่อมาเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาปลาตัวใหญ่ทอดจนเหลืองกรอบ ระหว่างรอปลาสุกก็มาทำยำมะม่วงเอาไว้กินคู่กัน ปลาสุกได้ที่แล้วกำลังร้อนๆแบบนี้เลยครับราดด้วยน้ำปลาที่เคี่ยวไว้ทันทีปลาเขาก็จะเอาก้างกลางออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับรสชาติดีครับปลาสดกรอบเคลือบซอสน้ำปลาฉ่ำๆกินกับยำมะม่วงตัดเปรี้ยวนิดๆเข้ากันดีมากปลากระพงทอดน้ำปลาราคา 340 บาท ต่อมาจานนี้คือสลัดหมูย่างครับที่เขากำลังหั่นอยู่นี่คือคอหมูย่างนะครับดูจากความนุ่มชุ่มฉ่ำแบบนี้แล้วเนี่ยอยากได้น้ำจิ้มแจ่วเลย แต่เขาจะเอาคอหมูย่างมา mix กับสลัดผลไม้ที่จะมีทั้งแอปเปิลสาลี่แก้วมังกรเสิร์ฟกับน้ำสลัดครีมที่เขาตีเองจานนี้จะได้หลากหลายรสชาติทั้งคอหมูย่างที่หมักย่างมาจนนุ่ม รสชาติเข้าเนื้อกินกับสลัดผลไม้รสชาติเปรี้ยวหวานสดชื่นแล้วก็จะมีน้ำสลัดครีมกลมกล่อมซึ่งที่เราเห็นกันส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งทอดนะครับแต่นี้เป็นหมูครับก็เป็นการผสมผสานกันได้ลงตัวมากๆเด็กๆก็น่าจะชอบด้วยสำหรับเมนูนี้จานนี้ราคา 140 บาทครับต่อมาถ้วยนี้คือไข่ตุ๋นทะเลครับเป็นไข่ตุ๋นที่มีความเด้งดึงเด้งดึงน่ากินมาก วิธีทำก็คือตีไข่กับส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปนึ่งประมาณ 15-20 นาทีครับแล้วก็เอามาแต่งหน้าด้วยกุ้งหมึกแครอทและต้นหอมถ้วยนี้ 140 บาทน่ากินมากไข่ตุ๋นเนื้อเนียนสวยหน้าแน่น รสชาติเบาๆละมุนละมุนมีกลิ่นหอมเจียวนิดๆด้วยนะไข่ตุ๋นที่นี่เขาใส่หอมเจียวนะครับไข่ตุ๋นดีมากครับต่อมาเป็นหลนปลาอินทรีนะครับตั้งกะทิให้เดือดแล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไป มีทั้งพริกชี้ฟ้าตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดใส่หมูสับนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะขามน้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่เนื้อปลาอินทรีเค็มลงไปตามด้วยไข่ไก่1ฟองเพื่อเพิ่มความเข้มข้นเพราะคำว่าหลนเนี่ยคือเครื่องจิ้มนะครับต้องเอาผักไปจิ้มได้เสิร์ฟพร้อมกับผักสดนานาชนิดและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องเป็นขมิ้นขาวนะครับกินกับหลนแบบนี้อร่อยมากรสชาติกลมกล่อมดีแล้วก็เครื่องสมุนไพรเขาจะเยอะๆหน่อยเป็นเมนูเพื่อสุขภาพกินแล้วจะเปลืองผักมากเลยนะครับชุดนี้ราคา140 บาทแล้วก็จะมียำหมูย่างตะไคร้นี่ก็140 บาทเหมือนกันอาหารไม่แพงเลยนะครับถ้าเทียบกับบรรยากาศอันนี้ก็อร่อยนะครับคอหมูย่างนุ่มๆกินกับน้ำยำตะไคร้รสชาติแซ่บดีครับเมนูปลาแม่น้ำก็มีนะครับจานนี้เป็นผัดฉาปลาคังรสชาติจัดจ้านมากจะออกเผ็ดเลยนะครับสีสันสวยงามได้จากพริกเหลืองเนื้อปลาสดดีแล้วก็จะมีความหอมสมุนไพรโดดเด่นด้วยกระชายครับจานนี้160 บาทอันนี้เป็นปากเป็ดทอดนะครับสั่งมากินเล่นราคา120 บาทอาหารจานเดียวก็มีนะฮะอันนี้เป็นข้าวไข่เจียวฟูน่ากินมากแล้วที่พลาดไม่ได้เลยคืออยากจะแนะนำเมนูพวกเครื่องดื่มเบเกอรี่ที่นี่อร่อยมากๆครับมีทั้งเครื่องดื่มที่เป็นเมนูหากินยากนะอย่างอะโฟกาโต้ที่เป็นเอสเปรสโซ่กับไอศครีมวานิลาเวลากินก็เทผสมลงไปแล้วก็สัมผัสครีมนุ่มๆรสกาแฟกับวานิลาที่เข้ากันมากครับเมนูสมูทตี้เขาก็จะใช้ผลไม้แท้เมนูโกโก้ก็เข้มข้นนะครับกาแฟก็พรีเมียมเลยละครับแล้วก็เค้กโฮมเมดทางร้านทำเองอร่อยทุกอย่างโดยเฉพาะนี่ครับเค้กมะพร้าวกับเค้กลำไยอร่อยมากอร่อยจนต้องซื้อกลับอะครับเป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีอาหารอร่อยราคาไม่แพงนะครับการบริการดีมากมีการอำนวยความสะดวกที่ครบครันครับมีมุมสำหรับเด็กๆมีทางที่เหมาะกับวีลแชร์นะครับแล้วก็โซนนอกเนี่ยสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าได้ร้านนี้จะอยู่ใกล้3วัดดังนะครับก็คือวัดไร่แตงทองวัดรางหมันแล้วก็วัดหนองพงนกครับกินเสร็จก็ไปไหว้พระกันต่อได้เลยร้านชลธารเปิดตั้งแต่ 9:30 นไปจนถึง 4 ทุ่มนะครับพิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแอดจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ